ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็ยังจะอยู่ในแอป Line เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่ว่าเล่น Line บ่อยๆนะคะ แต่บางคนก็ยังไม่เคยเข้าไปเล่นลูกเล่นนะคะว่าเล่นยังไงบ้างนะคะ ก็มีแต่โทรเข้าโทรออกส่งข้อความหากันนะคะ ขี้เกียจพิมพ์ที่อยู่ก็เข้า Line Map ค่ะ ไม่รู้จักตำแหน่งที่เราอยู่ก็เข้า Line Map ค่ะ อย่างเช่นหลงทางค่ะ เป็นช่วงชุลมุนหรือว่ายุ่งมากไม่มีเวลาพิมพ์ค่ะ ก็เข้า Line Map ค่ะ เห็นไหมคะ เข้า Line Map ก็ทำให้เราฉลาดขึ้นและก็ใช้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้นด้วยนะคะ ค่ะก็เข้าไปในที่แอป Line เลยนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เข้าไปที่แชทนะคะ เห็นไหมคะ กดเข้าไปแชทเลยนะคะ พอกดเข้าไปแชทนะคะ เราก็เลือกเพื่อนนะคะที่จะส่งแมป Line นะคะ ใครก็ได้นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ ค่ะ พอเรามาแล้วนะคะ เข้าในเพื่อนที่เราจะส่งนะคะ เราก็กดเข้าไปในส่วนของเครื่องหมายบวกนะคะ บางคนก็เห็นนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะส่งยังไงนะคะ หรือว่าเล่นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะส่งสถานตำแหน่งที่อยู่นะคะ เราก็กดเข้าไปที่ตำแหน่งที่ตั้งเลยนะคะ ที่เราตั้งที่เราอยู่นะคะ เราก็กดเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะขึ้นมานะคะว่าเราอยู่จุดนี้นะคะเขาก็จะขึ้นมาให้เรานะคะว่าเราอยู่จุดนี้นะคะ หรือว่าจุดใกล้ใกล้เคียงนะ เห็นไหมคะ เขาจะขึ้นมาให้เลยนะคะ สถานที่เราอยู่นะคะ เราก็อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าเป็นเนี่ยค่ะ เขาจะอยู่จุดใกล้เคียงนะคะ ขึ้นมาให้เรานะคะว่าเราอยู่จุดไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่บ้านนะคะ เราอยู่บ้าน เราก็อย่างสมมติว่า เราก็กดไปเลยนะคะ ถ้าอย่างสมมติว่าที่อยู่นี่ไม่ถูกนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดที่อยู่นี่ไม่ถูกเราสามารถเลื่อนได้นะคะ เลื่อนหาตำแหน่งที่ที่เราอยู่นะคะ อย่างสมมติว่าตรงนี้เราไม่ถูกนะคะ เราก็เลื่อนไปนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะขึ้นมา ถ้าสมมติว่าถูกแล้วนะคะ เราก็กดคลิกเข้าไปเลยนะคะ ที่อยู่ก็จะส่งหาเพื่อนนะคะ จุดตำแหน่งที่เราอยู่นะคะ ก็จะส่งหาเพื่อน เพื่อนก็สามารถที่จะขับรถมาหาเราได้ หรือว่าจะไปเที่ยวกันแบบนี้ค่ะ ไม่ไม่รู้นะคะว่าที่อยู่ที่เราหยุด ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ ว่าเป็น หมายเลขบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถใช้แมป Line ในการ ส่งหาเพื่อนได้นะคะ เห็นไหมคะว่า Line นะคะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะคะ การใช้ชีวิตของเรานะคะ ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนได้รับแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปเลยนะคะ คลิกแมปเข้าไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็ สะดวกนะคะ ค่ะพอกดพอเพื่อนกดคลิกเข้ามาแล้วนะจ๊ะ จะไปยังไงต่อนะคะ เราก็ให้เพื่อนหรือว่าใครที่ได้รับ แมป Line นะคะ เราก็กดคลิกเข้าไปเลยนะคะ เขาก็จะถามเรานะคะว่า แสดงใน Google Map หรือว่าแสดงในแผนที่เส้นทางจากตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันหรือว่าจะแชร์ต่อให้เพื่อนอีกคนแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ อย่างถ้าเกิดว่าจะใช้อย่าง Google Map นะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ ค่ะพอคลิกเข้าไปแล้วเห็นไหมคะ ก็จะขึ้นมาแล้ว เขาก็จะบอกว่าเส้นทางนะคะ หรือว่าเริ่มนะคะ เริ่มการเดินทางนะคะ เราก็บอกว่าเริ่มนะคะ กดเริ่มนะคะ
มุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปตามบีสองร้อยเก้าสิบเก้า
เห็นไหมคะ ก็จะเป็นการแจ้ง บอกทางนะคะ ถ้าเกิดเราจะออกก็กดออกได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆนะคะ ก็สามารถไปทำตามได้เลยนะคะ ก็มีข้อมูลดีๆมาฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ